สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา บอกวิธีการติดตั้งตะแกรง ดักหนูกันงูกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดฝากระโปรงก่อน เราก็ มันจะมีหมุดอยู่ ทั้งหมด1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวนะครับที่จะต้องถอดหมุดออก เราถอดสายยางออก สายยางตัวนี้ก็ เวลาดึงต้องระวังเลยครับมันจะขาดได้ แล้วก็จับโคนๆหน่อยตรงนี้
สงสัยอะไรล่ะ
แต่ตรงนี้เราก็ใช้
เยี่ยวเด็ก
นิ้วช่วยดันขึ้นมาหน่อย
ร้อนร้อน ตกลงใครไปซื้อของเล่นใครซื้อไปซื้อของของใครก็ไม่รู้สรุปแม่ได้น้อยกว่าคนซื้อ
ถ้าเราไม่ใช้นิ้วดันถ้าเราดึงแบบนี้ ยางอาจขาดได้
เออว่าลืมเห็นไหมน้องฟ้ามันทำของเล่นหล่น
ถอดแค่ครึ่งเดียวครับมันจะมีช่วงต่อตรงนี้
เดี๋ยวค่อยเอาไปซื้อ
ถอดแค่ฝั่งนี้ฝั่ง
เอาไปซื้อดิบ้านยายหลอย
นี้
หนีออกไปเดี๋ยว
เสร็จแล้วเราก็ถอดหมุดออกใช้ ไขควงปากแบน ใกล้ๆหน่อยขยับหน่อย งัดขึ้นมาครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ <coughs> ดึงชุดนี้ออกมาเลย ยกช่วยหน่อยก็ได้นะครับยกช่วย ยกแล้วก็ดึง ออกมาแล้ว นี่ครับ เราจะมาปิดช่องนี้กัน อันนี้ กัน อันนี้ก็สั่งมา สมัยนี้หาซื้อง่ายนะถูก ชุดนี้ก็100 กว่าบาท วิธีการใส่ก็ ชุดนี้มันจะมีเป็นกาว 3M แกะกาวออก นะครับ วิธีการใส่ง่ายๆดูตัวอักษรด้วย ตัวอักษรอยู่ด้านบนนะครับ เราจะใส่รูนี้ก่อน นี่ เสียบเข้าไปนะครับแบบนี้ เสียบด้านนี้ ใส่ท่านี้นะครับใส่ท่านี้ปุ๊บ แล้วเราก็ดันเข้าไป จัดให้เข้าที่ นี่ครับ มันจะอยู่ ประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน ก็ อย่าลืมนะครับ แกะกาว 3M ก่อน